สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีนะครับผมใส่ตัวจอนะครับผมแล้วก็แขนในกรณีที่ตัวจอตัวนี้นะครับผมมันไม่ตรง นะครับผมวิธีการดัดนะครับผมมันจะดัดยากเพราะว่าหน้าจอมันจะหมุน ได้ยากมากครับเพราะว่ามันจะแข็งมากครับเพราะว่าเพื่อรองรับจอนะครับผม ในการหมุนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับผมวิธีการนะครับเราก็จะเอาจอนะครับ ใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ใส่ตรงนี้ไปก่อนเลยนะครับผม ก็ดูขนาดจอนะครับว่ารูขนาดเท่าไหร่ จากนั้นก็ใส่หมุดลงไปนะครับ ใส่ครบทั้ง4รูเลยนะครับ อ๋ออันนี้ของผมจอมันจะเป็น 7.5 เนาะ นะครับผมจอจะเป็น 7.5 เราขยับไปใส่ เพื่อเป็น 7.5 นะครับ เนี่ยเราทำการใส่น็อตโค้ง4ตัวนะครับผม ให้เรานะครับผม จับแป้นตรงนี้นะครับ จอตัวนี้นะครับผมมาสวมนะครับ ลงตัวเสาก่อนนะครับ พอสวมลงตัวเสาเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็สามารถปรับก้มเงยได้นะครับ ปรับก้มเงยที่หน้าจอได้นะครับผม จากนั้นมันเอียงอยู่อย่างนี้นะครับให้เราจับดัดได้เลยครับเมื่อมีน้ำหนักจอแล้วมันจะดัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ